มาแล้วมาดูกันดีกว่าครับว่าเฟือง sunrace 11-50 12 สปีด มันเป็นยังไง สวัสดีครับ ทุกวันนี้เนี่ยเราจะไป 12 สปีด มันไม่ยากหรอกครับ เพราะจะมีพวกเฟืองทางเลือกแบบนี้ครับ จะมี sunrace Sunshine Racework อะไรแปลกๆ เจ้าตลาดเองอย่าง SRAM ก็มีมาให้อย่างตระกูล SRAM NX SRAM SX นะครับที่มีเฟือง 1150 คือใช้กับโม่ปกติโม่ Shimano เดิมๆของเราได้เลยครับ มันก็เป็นทางเลือกหนึ่งสำหรับคนที่จะไป 12 สปีดที่ยุ่งยากเรื่องการเปลี่ยนโม่ไม่อยากเปลี่ยนโม่ไม่อยากซื้อเพิ่ม หรือดุมที่เราใช้อยู่ ใส่โม่ 12 สปีดไม่ได้นะครับ แน่นอนว่าอันเนี้ยฮะ มันเป็นทางเลือกหนึ่งถามว่า มันสเปคประมาณไหน มันก็มีที่หนักกว่านี้แล้วก็เบากว่านี้สำหรับ sunrace ตัวนี้เนี่ยครับก็จะเรียงเฟือง อิงมาจาก Shimano เลย อิงจาก Shimano 11 ก็จะเป็น เรียงจากเฟืองเล็กสุดไปใหญ่สุดก็จะเป็น 11 13 15 17 19 21 24 28 32 36 นี่จะแตกต่าง Shimano นิดหนึ่งครับ 36 42 50 ถามว่าเฟืองตั้งแต่24 ขึ้นไป มันก็ใกล้เคียงกับพวกเฟืองทั่วไปที่ขายตามท้องตลาด แต่ว่ามันมีข้อแตกต่างครับอย่างเฟือง sunrace เนี่ยอัตราทดระหว่าง 19 21 24 19 21 24 เนี่ยถ้าตระกูล 12 ที่เรียงเฟืองที่ผมคิดว่าเรียงเฟืองได้เนียนขากว่านะครับ ก็คือจะเป็น SRAM NX NX นี่ก็จะเรียงเป็นตั้งแต่เฟือง19 ก็จะเป็น 22 เป็น 25 แล้วก็ 28 32 36 42 50 เหมือนกัน ก็จะต่างกันที่ เฟือง19 ไป 22 ไป 25 แต่อันนี้จะเป็น 19 21 24 ถ้าคุณเคยขี่เพื่อนๆลองสังเกตดูครับ จากเฟือง19 ไป 21 อ่ะ มัน 2 ฟัน แล้วขี่มันน้อยมาก คิดเป็นเปอร์เซ็นต์มันทั้ง 10% เลยประมาณนี้ครับ คือมันกระโดดน้อยมันจะรู้สึกว่าจนรู้สึกว่าปรับเกียร์แล้วมันน้อยเกินไป เพราะว่า จาก 17 19 มันห่าง พอไป 19 ไป 21 เนี่ยมันชิดมากครับ ก็ประมาณนี้แต่โดยราคาและความคุ้มค่าอยู่ที่การเลือกส่วนผมเนี่ยผมก็จะเลือกใช้ sunrace เพราะว่าราคาเหมือนจะใกล้เคียงกันครับ แล้วแต่ร้านนะครับ บางร้านเท่าๆกันเลย เฟือง NX เนี่ยบ้านเราขายอยู่แถวแถวประมาณ 2,000 กลางขึ้นไป 2,000 กลางขึ้นไปแต่กลางแล้วแต่ร้านที่เป็น100 200 แต่ตัวเนี้ยราคาใกล้เคียงกันครับ บางร้านถูกกว่าบางร้านเท่ากัน แต่สิ่งที่ได้ก็คือเฟือง sunrace เนี่ยเขาให้ spider เป็นอลูมิเนียมมา เดี๋ยวผมจะให้ดู เขาใช้ spider เบอร์ชุดนี้ครับ เป็นอลูมิเนียมมา 2 ชุด แล้วก็ เฟืองใหญ่สุด 2 ใบบนเป็นอลูมิเนียมครับ มันก็เลย ทำให้ได้น้ำหนักที่น้อยกว่า NX เนี่ยจะหนักแถวแถว600 กว่ากรัมครับในรายละเอียดผมจำไม่ได้ 600 ต้นๆ ผมจำรายละเอียดชัดเจนไม่ได้แต่ตัวนี้ครับ ตัวนี้ sunrace ก็จะหนัก 500 กว่ากรัม ซึ่ง 500 เท่าไหร่มันอยู่ที่ตัวเฟือง เพราะว่าผมดูแล้วหลายคนที่เคยใช้จับชั่งไม่เท่ากันเหมือนทางสายของ SRAM Shimano SRAM Shimano เนี่ยโรงงานเคลมมาเท่าไหร่diff กันไม่เกิน 5 กรัม แต่ตัวเนี้ยบางคนได้เฟืองหนัก 500 กว่ากรัมปลายๆ บางคนก็ได้ต่ำกว่า 550 กรัม แต่นี้มาดูของเราดีกว่า ของเราก็คืออย่าง sunrace เนี่ยก็ธรรมดาครับใหญ่สุดก็ 32 36 42 50 42 50 เป็นอลูมิเนียม แล้วก็นี่เป็น Spider อลูมิเนียม อันนี้อีก 3 เฟืองก็จะเป็น 21 24 28 อันนี้เป็น Spider อลูมิเนียมนะครับตรงกลาง แต่ว่าอันนี้ก็เป็นโลหะเหมือนเดิม สิ่งที่ผมชอบ มันไม่เชิงชอบครับ เป็นข้อดีแต่มันก็มีข้อเสีย เป็นเฟืองแยกแบบนี้เฟืองแยกแบบนี้ข้อดีคือ เฟืองที่ชอบสึกหรอมากๆครับมันก็คือเฟืองแถวนี้11 13 15 17 19 เป็นเฟืองที่จะสึกหรอแล้วเราสามารถเปลี่ยนได้ มีขายแยกเป็นใบหรือเลอะหรือถ้าเป็นเฟืองเนี่ยฮะเฟือง 15 17 19 เนี่ย มันสามารถระเบิดของ speed อื่นมาได้เลย คือของพวก 9 10 11 ระเบิดมาใส่ได้เลย เพราะว่าความหนาของตัวเฟืองเท่ากันครับมันต่างกันที่clearance คือตัวแหวนรองระหว่างเฟืองแค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นตัวใบเฟืองแยกใส่กันได้เลย เพียงแต่ว่าถ้าเป็นเฟือง 11 13 เนี่ย 11 13 เล็กสุดต้องซื้อตรง speed ครับ เพราะว่ามันจะมี bush ในตัว ซึ่ง bush แต่ละ speed จะไม่เท่ากัน อันนี้ 11 13 แล้วก็ซื้อตรง speed ได้ราคาก็จะไม่แพง แต่พวกนี้พวก cog ที่เราใช้บ่อยๆก็จะเป็น 15 17 19 เนี่ย ผมใช้บ่อยอยู่แถวๆ ถ้าเป็นเฟืองตัวอื่นใช้ 18 21 บ่อยมาก อันนี้ก็น่าจะเป็น 17 19 21 บ่อยสามอันนี้ก็ 15 17 19 มันก็แกะระเบิดเปลี่ยนได้ ซึ่งเฟืองเก่าเรามีเยอะแยะเลยครับ เราก็เอาเฟืองเก่าเรามาระเบิดใส่เลย ทีนี้มาดูว่าเจ้าตัวเนี่ย sunrace นะครับ 12 speed นะฮะ น้ำหนักมันเป็นยังไงมั่งจากสเปคอยู่ที่ 500 กว่ากรัมกลางๆ ปลายๆครับ แต่ละตัวไม่เหมือนกันก็คือต้องยอมรับว่าคุณภาพผลิตของ sunrace ตัวเฟืองเนี่ยคุณภาพผลิตเขาปั๊มมาแน่นอนครับ แต่พอประกอบแล้วเนี่ย แต่ละเฟืองมันไม่เท่ากันทุกเฟืองครับ มันก็diff กันนิดหน่อยแต่ดูวันนี้ที่ผมได้มาหนักประมาณเท่าไหร่ เอาตัวนี้ออกแล้ว โอเค อันนี้เดี๋ยวเปิดก่อน อันนี้วางชุดหลังสุด4ใบ ชุดนี้หนักมันถ้าลดน้ำหนักชุดนี้ได้จะลดได้เยอะเลย แต่ว่าสไปเดอร์มาก็โอเคใช้ได้ครับ อันนี้ลงไปเรื่อยๆ 430 โอเค ใส่ล็อกลิงเรียบร้อย ของผมที่ได้มาจะหนัก 523 กรัมครับ ถือว่าเบากว่าที่คิด ผมตั้งไว้ 550 กรัม แต่นี้ 523 เนี่ย ผ่านเลยครับถือว่าเบากว่าที่คาดหวังไปเยอะครับจริงๆ sunrace เนี่ยมันจะมีชุด 12 speed อีกแบบหนึ่งมันจะเป็น3เฟืองบน จะเป็นอลูมิเนียม 3 เฟืองบนแล้วแต่ว่าตัวนั้นจะเป็นอัตราทดเหมือน Shimano ก็จะเป็นหลัง 3 หลัง 28 มันจะเป็น 28 33 39 45 51 แต่ตัวนั้นจะแพงกว่าเพราะฉะนั้นตอนชั่วโมงนี้เนี่ยเรางบจำกัดก็เลยซื้อตัว 11 50 ตัวนี้มาราคาไม่แพงครับก็ประมาณ 2,000 กว่าบาท กับการใช้งานที่งบจำกัดที่ใช้งานได้ใกล้เคียงถึงแม้จะไม่มีเฟือง 10 แต่ว่า อย่างสไตล์ผม อย่างต่อให้มีเฟือง 10 ปีหนึ่งได้ขึ้นเฟือง 10 น้อยมากครับ ขี่ทางราบก็จะใช้แค่ 12 14 เต็มที่เฟือง 10 นี่นานๆทีหรือว่าอย่างถ้าไปขี่ลงไหลๆลงเนี่ยส่วนใหญ่ก็ฟรีขาลงก็เฟืองอยู่แถวๆ14 16 ประมาณนี้แต่ตัวนี้เป็นเลขคี่ ก็น่าจะเพียงพอและผมก็คาดว่าอัตราทดนี้ใส่คัน hardtail ก็น่าจะใช้เฟืองใช้จานหน้าที่ใหญ่ขึ้นทั้ง2ฟันอย่างคัน full sus ผมใส่ 30 เพราะว่า full sus มันเน้นปั่นมันดูดแรงกว่าอันนี้ก็จะใส่ 32 ครับเพราะฉะนั้นมันก็ชดเชยไปว่าน่าจะเพียงพอสำหรับการใช้งานนะครับนี้ก็มีมาเนี้ยเฟืองทางเลือก sunrace ไม่ได้เบาที่สุดไม่ได้ดีที่สุดแต่มันเหมาะกับงบของเราครับแล้วก็กับการใช้งานของเราก็ใช้ง่ายคุณภาพโอเคระดับหนึ่งผมใช้ก็โอเคครับเพียงแต่ว่าเฟืองที่เคยใช้อะตัว11 speed อะเฟืองเล็กเฟืองพวก 13 15 17 15 17 15 17มันก็ เราใช้บ่อย ในทางราบใช้บ่อยปั่นซ้อมทางราบเนี่ยแล้วฟอร์เฟืองมันน้อยเนี่ยมันก็จะสึกหรอเยอะหน่อยสึกหรอเร็วหน่อยแต่เราก็ระเบิดเฟืองอื่นมาใส่ได้ครับอันนี้ก็ไว้เป็นแนวทางให้เพื่อนๆนะครับถ้าจะ อยากจะอัปเกรดหรือหาเฟือง12 ที่คุ้มค่าคุ้มราคา อยากจะไป NX แต่รู้สึกว่า NX มันหนักเกินไปก็ใช้ ชุดขับ NX shifter ตีนผี NX ก็ได้แล้วก็ตามมาด้วย เฟืองทางเลือกซึ่งเฟืองทางเลือกมีให้เลือกหลายยี่ห้อหลายแบบแต่ทางเลือกเพื่อนๆเลยครับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ